สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาลง dungeon DX น้ำแข็ง มีโหมด Easy โหมด Normal โหมด Hard และก็ Premium ที่จะลงอ่ะเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเป็น Awake อ่ะคือจะแตกต่างกัน นี่ผมจะพามาลงโหมด Hard เข้าเลย อันดับแรกให้ตี monster ตัวนี้ก่อนครับ ตีตายปุ๊บคุย quest ประตูก็จะเปิด ให้เราวิ่งไปตรงกลาง แล้วก็คุย quest อีกทีหนึ่ง monster ก็จะเกิดขึ้นมา แล้วก็เคลียร์ครับ ถ้าเกิดตีโดนตัวเนี่ย ประตูจะเปิด ต่อมาให้เรามาตีตัวอ้วนครับ ไม่ต้องตีครบก็ได้นะ แค่คิดว่ามันคุยได้แล้วอ่ะเราก็คุยเลยครับ ก็มาตีตรงนี้ต่อ พอเราเคลียร์ชุดนี้เสร็จ ประตูก็จะเปิด เหมือนกันสุ่มครับ ให้มาตีตัวผู้หญิง แล้วก็คุย ต่อไปให้เรามาตีประตูตรงนี้ครับ ตรงกลาง ตีเสร็จแล้วเนี่ยให้ตีตัวผู้หญิงนี้ครับ พอตีตายปุ๊บ เก็บ quest ขึ้นมาก็จะคุย quest ได้ คุย บอสตัวแรกก็จะเกิด สำหรับส่วนตัวผมจะรีแบททิ้งนะครับ พอเราเคลียร์บอสตัวนี้ตาย จะมี monster เกิด เราจะต้องเคลียร์ monster มันจะสุ่ม ถ้าเกิดเราตีโดนตัวเนี่ย บอสก็จะเกิด จะขึ้นแจ้งเตือนตรงนี้ ให้เราสังเกตตรงนี้ไว้ด้วย ตีกล่องคุย quest แทงแบท แล้วก็ตีได้เลย ที่ผมสังเกตที่ผมลงมาส่วนมากอ่ะ จะเป็นตัว Swordman Ghost หรือตัว ตัวที่ถือดาบอะครับ บางครั้งก็ต้องตีหมดเลยนะ ไม่โดนตัว เกิดแล้วครับ ดูตรงเนี้ย แล้วก็มายืนรอตรงกลางได้เลย เปิดออร่าทับเลย เราตีกล่องแล้วก็สามารถจบดันได้เลยครับ มีเพียงเท่านี้เองครับง่ายๆ ขอบคุณครับผม